นะทุกคนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนไปถ่ายรูปและวิดีโออย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ
ถูกต้อง
แฮชแท็ก FeedKhaosodAwards นั่นเอง
ใช่แล้วเราสามารถติดแฮชแท็กได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยยาวไปถึงคืนนี้เลยเพราะว่าบอกเลยว่าทั้งคืนนี้เนี่ยเราจะทำให้ X เป็นพื้นที่ของเรา
ผมนะฮะ
มาแล้วมาแล้ว เออเห็นไหมล่ะ
โอเค อย่างที่บอกไปครับตอนนี้ครับเราจะมีซีรีส์เรื่องใหม่นะครับให้
ครับ
กันเร็วๆนี้นั่นเองนะ
อ่า
อัศวทัศน์นั่นเองครับ
ใช่แล้วใครที่ได้ดูตัว trailer teaser เล็กๆ ออกมาแล้วนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ support นะพี่ก้อ
อ่า
มากๆ เออ ว้าวไม่เลยล่ะ เออ อ่า เซฟเลยล่ะ คนอื่นเดินไม่รอเลยนะคะ ค่ะ
บอกเลยนะคู่นี้ คนศิลปินเยอะมากๆจริงๆ
น้องด้วยนะจ๊ะ Happy Birthday ย้อนหลังให้กับคุณนัทด้วยอ่า และต่อกันด้วยสาวคนนี้เลยค่ะ คุณบุของผู้ เออ คุณเจียงเจียง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีที่ได้ดูซีรีส์ทีชายนะคะ บอกเลยว่า
ทุกวันนี้ กระแสแรงสุดในทีวีในนาทีนี้นะฮะ
ถูกต้องนะคะนี่เลยนะคะจากซีรีส์ชายนั่นเองเขาแบบเป็น original ซีรีส์เกย์เรื่องแรกเลยนะคะ
ครับ
ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่สมยศและคุณยูโร
พี่สมยศ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Shine The Series
ครับผม
ใครที่แบบว่าดูกันแบบเขาก็มีสองเวอร์ชันนะพี่โต ถูก เขาจะมีเวอร์ชันอะคูสติกอ่าโอ้โหจะเป็นเวอร์ชันแบบ
เดี๋ยว
เซนเซอร์สักเล็กน้อย
อ่า
ส่วนใครอยากจะดูแบบ uncensor
ครับ
เราดูกันได้เลยในเวอร์ชันออเคสติกนั่นเองอ่า
นี่นะ อ่ะ
เรียกว่าแบบมาเต็ม
เอาละแล้วตอนนี้ครับสองศิลปินต่อมาครับขอเสียงกรี๊ดดังๆกับไบเบิ้ลและจอ
ว้าว นักแสดงนักแสดงจากซีรีส์ four minutes นะคะ
ซึ่งมีชื่อเข้าชิงรางวัลนะครับ Top Tier B L Series of the Year รวมถึงผู้กำกับซีรีส์ Boys Love and Tea ด้วยครับ
ถูกต้องด้วยมาขอเสียงกรี๊ดให้กับไบเบิลและเจนเย่ ว้าว อ้าวไม่สมรู้ ว่าน่ารัก
แน่นอนครับนั่นเองนะฮะ สร้างใหม่ผู้กำกับเรานะครับชิงเข้ารางวัลนักแสดงนำแห่งปีสาขาภาพยนตร์ด้วยนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะให้กำลังใจได้เลยนะคะวันนี้มีชื่อเข้าชิงรางวัลเขาด้วย
ยังไงก็ฝากส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วเดินสวยมาก ว้าว เลิศเลยล่ะ เดินแบบจึ้งเลยค่ะ อ่าทุกสายตาจับจ้องแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ว้าวสวยมากจริง
และเจนเย่ เชิญค่ะโอ้โห เรียกว่าวันนี้มากันแบบครบเครื่องครบครันเลยล่ะ
โอ้
เออ นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสามารถรับชมย้อนหลังกันได้วันนี้แล้วนะคะทาง Netflix นั่นเองฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ เราจะได้ไปเป็นหัวแถวกันเนาะอ่า และวันนี้นะคะทางสงครามส่งด่วนของเราเนี่ยมีรายชื่อเข้าชิงหลายรางวัลเลย
ใช่ครับยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับส่งกำลังใจมาด้วยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทีมนักแสดงทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับผม
นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าพี่เอกธเนศนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่แสดงแล้วทุกคนคือแบบ โอ้โหหมั่นไส้จริงๆแต่ว่าแบบด้วยมากความสามารถไงพี่เจินเนาะรวมถึงคุณไอซ์สึด้วยเขาก็แบบเต็มที่กับทุกบทบาท และเจนเย่หลายๆคนแบบว้าวไฮกับการรับบทพิกมาสเตอร์ใน เอ โอ้โหหล่อเหลาเอาการนะคะคนนี้
อย่างที่บอกไปนะวันนี้นะฮะทุกท่านนะฮะสำหรับท่านใดที่อยู่ในงานของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ แชร์ด้วยที่ชมไลฟ์เนาะพี่โซนะ
ใช่แล้วนะคะ ฝากติดแฮชแท็กฝากแชร์ด้วยนะคะสำหรับแฮชแท็กของเรา FeedKhaosodAwards นั่นเองนะคะ และขอเสียงกรี๊ดดังให้กับเจเจพิพัฒน์
ฮะพี่โซฮะ
สนุกสนานมาก ๆ ส่วนใครที่รอคอยศิลปินบางท่านอาจจะแบบว่าติดภารกิจเขาแบบว่ารถติดไงล่ะหรือแบบ
ครับผม
หาที่จอดไม่ได้ไงล่ะ เพราะว่าห้างพารากอนมอลล์ของเราเนี่ย คนแบบมาใช้บริการกันอย่างเยอะเลย
จริงๆนะอย่างที่บอกไปครับทุกคนนะสำหรับใครที่ชมผ่านทางไลฟ์สดนะครับทุกคนนะที่ชมนะครับที่
สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางช่องทางคอมเมนต์นะคะรวมถึงแฮชแท็กที่เมื่อสักครู่นี้พี่เจได้บอกไปเนาะนะคะซึ่งตอนนี้มาถึงช่วงปิดพรมที่เราโค้งฉะนั้นก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนนะคะยังจะอยู่บริเวณรอบๆงานของเราได้ แล้วก็คอยให้กำลังใจศิลปินที่เข้าชิงรางวัลต่างๆ ได้เลยนะคะมีหลากหลายสาขามากๆเลยทีเดียว
ผมนะครับแล้วก็สำหรับแฟนคลับนะครับท่านใดที่อยู่บริเวณงานของเรานะฮะขออนุญาตให้ทุกท่านยังคงอยู่ที่ตัวเองก่อนนะฮะ
รางวัลภาพยนตร์แห่งปีนะครับ ขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพอีกหนึ่งครั้งครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะคะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีได้เลยค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
ผมอยากมา แล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาท หากเรียกสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยพะยะค่ะ ใจได้ปะก็มึงน่ารักอะ แค่รู้สึกว่าโคตรพิเศษ แล้วก็อยากอยู่ไปด้วยตลอด เลิกกับกูสักทีเถอะ มันเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
ถ้ามีแกทำให้ชัดเจนแล้วว่าเขาคือกูเออก็คือไม่มีใครเก่งเท่าแม่มึงแล้วไงมึงไม่เลิกกับพี่เชนมึงเลิกเป็นเพื่อนกูไปเลย
พอถึงเวลาจริง ๆ ก็แอบอดตื่นเต้นไม่ได้
ทุกคน จะได้เห็นคุณ ในแบบที่ เพ
ผู้ได้รับรางวัล Top-Tier B L Series of the Year ได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับ four minutes ด้วยครับ
ครับผมนะครับขอเรียนเชิญนักแสดงครับและทีม four minutes นะครับรับขึ้นขึ้นรับรางวัลครับเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
เออสวัสดีครับ พวกเรา Be On Cloud นะครับผม อันนี้เอ่อดีใจมากเพราะว่าไม่ใช่แค่เอ่อรางวัล Top Tier Boy Love Series แห่งปี เรามีซีรีส์เรื่องเดียวครับปีที่แล้ว ก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการที่เห็นค่าความตั้งใจของค่ายเล็กๆ อย่างพวกเรานะครับ ที่ทำทุกอย่างด้วย passion แล้วก็จริงๆ ทุกเรื่องผมดูหมดเลย ผมก็รู้สึกว่าในฐานะหนุ่มวายก็ดีใจที่วงการวายสนุกขนาดนี้ครับ ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงคือ ตอนนี้พวกเราซีรีส์วายที่เคยถูกมองว่าเป็นชนกลุ่มน้อย วันนี้เราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า พวกเราทำได้มากกว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็ อย่าเพิ่งเลิกสนับสนุน เพราะว่าอุตสาหกรรมบันเทิงมันทำอะไรได้มากกว่าความบันเทิงจริง ๆ นะครับ ฝากรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ ให้ผู้กำกับพูดหน่อยดีกว่า
ค่ะก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณ Be On Cloud นะคะที่กล้าที่จะทำงานที่มันท้าทาย แล้วก็เราก็รู้ว่ามันยากมากๆ แต่วันนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่พิสูจน์ว่าพวกเราก็ทำงานยากๆได้ดี <laughs> ขอบคุณนักแสดงมากๆ ขอบคุณเจและไบเบิลและนักแสดงทุกๆคน ทุกคนพางานชิ้นนี้มาได้อย่างเต็มภาคภูมิจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ เพราะว่าจริงๆคือมันมันมีหลายอย่างมากเลยที่ที่คิดในหัวอยู่ตอนนี้ก็แต่อยากพูดแค่ขอบคุณจริงๆครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนได้ดู เพราะว่าเราตั้งใจมากเลยครับผมแล้วก็
อืม
อืมครับผม ดีใจมากๆครับผมก็อ่าอยากให้สนับสนุนเราไปต่อครับผมติดตาม eight hours ได้ครับผมปีหน้า
ฮัลโหลครับ อุ้ย เสียงมันก้องจริงนะ ก็ขอบคุณทางฟีดทางข่าวสดนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณวิวด้วยนะครับที่เป็นที่ให้เราฉายฮะแล้วก็ขอบคุณช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่เป็นที่ให้เราฉายเหมือนกันครับ แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ support โฟร์ Minutes ไม่ใช่แค่ โฟร์ Minutes ทุกเรื่องเลยครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรากำลังทำงานที่คุณภาพอยู่ มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคน support สิ่งที่พวกเราภูมิใจครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับทีมนักแสดงและก็ทีมงานรวมถึงบริษัท Be On Cloud ด้วยนะคะสำหรับ four minutes นั่นเองนะคะ
ครับผมนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับกับรางวัล Top Tier พี อาร์ Series of the Year นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณม่อนและคุณพักมากๆนะครับกับนะครับการประกาศรางวัลนั่นเองครับผมครับผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับยกมือให้สัญญาณได้เลยนะครับตากล้องครับทุกท่านนั้นอย่างที่บอกไปครับงานในค่ำคืนนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่พิเศษมากๆจริงๆครับสำหรับเหล่าคนบันเทิงนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้ารวมถึงเบื้องหลังนั่นเองทุกท่านฮะรวมถึงครับวันนี้ครับได้มีอีกหนึ่งความพิเศษนั่นเองครับหากท่านใดนะครับที่นะครับอยากได้หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะครับที่มีรูปศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับในหนังสือพิมพ์นะครับเรามีการจัดจำหน่ายนะครับวางจัดจำหน่ายนะครับอยู่ด้านหน้าคอนะครับสามารถเก็บเป็นที่ระลึกได้นั่นเองนะครับโอเคครับขออนุญาตมองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วบนเวทีนี้นะคะเป็น winner สาขารางวัลซีรีส์ บี แอล จี แอล แห่งปีนะคะ ฉะนั้นขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆให้กับทุกรางวัลบนเวทีนี้ด้วยค่ะ
ว้าวขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปครับผมเชื่อว่านะครับสำหรับรางวัลนะครับในสาขานี้นะครับกับสาขา บี แอล จี แอล นะครับทุกท่านคงจับตามองนะครับว่าใครจะได้รางวัลไหนนั่นเองครับ
ขอบพระคุณ winner ทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับผมนะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว ครับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกคนเลยนั่นเองนะครับ เอาละครับทุกคนครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับและตอนนี้นะครับเราถึงช่วงเวลาสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นพลังความมุ่งมั่นนะครับและความคิดสร้างสรรค์นะครับที่ถ่ายทอดออกมาในทุกรางวัลบนเวทีที่เราตั้งใจให้เป็น Creative Space of Everyone นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะค่ำคืนนี้ก็ได้พิสูจน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินที่ได้อยู่บนเวทีนี้ หรือจะได้เป็นครีเอเตอร์ที่สร้างสรรค์ผลงานด้วยกล้องเพียงตัวเดียวนะคะ รวมถึงได้เป็นทีมงานเบื้องหลังที่ไม่ค่อยมีใครเห็นหน้าค่าตา